บทที่ 76 หลั่งเลือดแดนมารร้าย นำเก๋งวิเต่าตัดผ่านดงไม้มุ่งหน้าสืบไป หวนนึกถึงประสบการณ์ในแดนปีศาจคล้ายดังตกอยู่ในความฝันตื่นหนึ่งด้วยระดับฝีมือของฮูหยินแดนปีศาจเพียงพอต่อการหนุนเสริมตนเองขึ้นครองความยิ่งใหญ่ในดินแดนแว่นแคว้นหนึ่งมิคาดกลับมาใช้ชีวิตเช่นนี้แต่นี่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือผิดพลาดหากแม้นสอดแทรกเป็นตัวหนึ่งในวงนักเลงก็ต้องถูกบุญคุณความแค้นพัวพันไว้ นางในเมื่อตอนแรกมิใช่บุตรธิดาปุริม ชีวิตเช่นนี้กลับประเสริฐเลิศนัก ขณะขบคิด ได้ออกพ้นเขตดงไม้แล้วพุ่งปราดไปครู่ใหญ่ที่ไกลตาปรากฏเงาตึกตระหง่านงำต้องขบคิดขึ้นนั่นคงเป็นที่ตั้งสำนักสาขาพรรคมังกรทองประจำเมืองซิมเอียงแล้วดังนั้นฝีเท้าผ่อนช้าลงฉกฉวยโอกาสโคจรลมปราณฟื้นฟูกำลังภายในที่สูญเสียไปทั้งขบคิดใคร่ครวญเรื่องราวต่างๆก็เรียนในหมู่เมฆตังหึงเองรุดหน้ามาถึงแล้วหรือไม่ หากแม้นตังหึงเองยังไม่ปฏิบัติการตนเองจะลงมือจัดการแทนมัน หรือปล่อยให้ตังหึงเองสะสางเรื่องราวเองตัวตึกเริ่มเด่นชัดขึ้น เห็นปลูกอยู่ท่ามกลางหมู่สนก่อกำแพงลายล้อมรอบ ประตูขนาดใหญ่สองบานเปิดอ้ากว้าง นำเก่งวิเต่าคบคิดอย่างว่องไว แล้วตัดสินใจในบัดดลก้าวยาวๆไปยังหน้าประตู ผู้ใดหยุดไว้ ในเสียงตวาดเงาร่างสองสายพุ่งปราดออกมาหลังประตู สกัดขวางหน้านำเก่งวิเต่านำเก่งวิเต่ากวาดตามองเห็นเป็นชายฉกรรจ์ชุดดำรัดกุมปกเสื้อปักสัญลักษณ์มังกรทองอย่างเด่นชัดแสดงว่ารุดมาไม่ผิดพลาด ดังนั้นกล่าวว่านี่เป็นสำนักสาขาพรรคมังกรทองกระมังชายฉกรรจ์ทั้งสองสบตากันวูบหนึ่งในสองกล่าวว่าสหายมีกิจธุระใดกับสำนักสาขาเราหรือเรียกเทพมังกรเหินฟ้าออกมา อะไรสหายต้องการพบหัวหน้าสำนักสาขาหรือรีบไปบอกเจตนาการมา ท่านยังไม่คู่ควรถามไถ่ชายฉกรรจ์ทั้งสองยื่นมือมาที่วางเอว นำเก่งวิเต่าทราบดีว่าฝ่ายตรงข้ามล้วนเป็นบุคคลชั่วร้ายประกอบการฆ่าฟันตามอำเภอใจ พอเห็นฝ่ายตรงข้ามคิดลงมือเพลิงอำมหิตพลันฮือโหมขึ้นกรีดล่างเข้าหาดังประกายไฟ ชายฉกรรจ์ทั้งสองกระชากกระบี่ยาวออกแยกย้ายจากซ้ายขวาแทงปราใส่น้ำเก่งวิเต่าดุจงูร้ายหลุดจากถ้ำ ประกายกระบี่สีดำกรีดเป็นวงกว้างเสียงไพร้องพลันดังชายฉกรรจ์ทั้งสองล้มหงายลงทั้งที่ยังไม่เห็นชัดตาว่าฝ่ายตรงข้ามลงมืออย่างไรก็จบชีวิตไปแล้วนำเก่งวิเต่าปล่อยกระบี่ลงห้อยชี้เฉียงสู่พื้น ก้าวยาวๆผ่านประตูเข้าไปสายตายามกวาดมอง และเห็นตึกรามปลูกสร้างสลับซับซ้อน ยึดอาณาบริเวณกว้างขวางมีน้อย เสียงชายเสื้อปะทะลมดังจากรอบข้าง ชายฉกรรจ์ชุดดำจำนวนสุดขนานำทะลักมาอย่างเนืองแน่นห้อมล้อมอยู่รอบกายนำเก่งวิเต่าเป็นชั้นๆนำเก่งวิเต่าไม่แยแสสนใจตวาดว่าเทพมังกรเหินฟ้าใส่หัวออกมาวาจาขาดคำซุ้มเสียงหนึ่งดังขึ้นว่า ผู้ใดรับประทานดีมีหัวใจเสือบังอาจกล้ามาอาละวาดในสำนักสาขาเราเหรอนำเก่งวิเต่าหันขวับไป เห็นหน้าระเบียงห้องโถงทางขวามือ ยืนหยัดไปด้วยบุรุษกลางคนสะพายกระบี่บนใบหน้ามีรอยแผลเป็นจากหน้าผากข้างซ้ายจรดมุมปากข้างขวาเปี่ยมแววโหดเหี้ยมชั่วร้ายดังนั้นกล่าวเสียงเย็นชาว่าท่านคือเทพมังกรเหินฟ้าเตียจือห่วมหรือบุรุษใบหน้ามีแผลเป็นนั้นขยับกายมุมคล้ายกับกระเรียนโผขึ้นสู่ท้องฟ้า นาเลียวมาหยุดยั้งที่เบื้องหน้านำเก่งวิเต่ากล่าวว่ามีผิดประกาศนามมา ขณะนั้นในกลุ่มผู้คนแว่วเสียงร้องโพล่งว่าเรียนหัวหน้าสาขามันคือนักศึกษาอมตะรอบข้างแว่วเสียงอุทานดังสับสนเทพมังกรเหินฟ้าอดมีสีหน้าแตกตื่นตระหนกไม่ได้กล่าวว่านักศึกษาอมตะมีคาดเจ้ากลับมุ่งมา นำเก่งวิเต่ากล่าวอย่างแช่มช้าเนิบนาบว่าเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงยังมีอีกมากนักท่านมีจิตเจตนาใดฟังว่าท่านเคยเป็นศิษย์สังกัดพรรคกระเรียนข่าว เทพมังกรเหินฟ้าคบกรามโกรธกล่าวว่าเราไม่ปฏิเสธแต่ท่านกลับทรยศต่อพรรคชักนำพรรคมังกรทองมายึดครองพรรคกระเรียนข่าวโดยพฤติการในละคุณนี้จึงดำรงตำแหน่งหัวหน้าสาขาพรรคมังกรทองหุบปากเจ้าที่แท้คิดทำอย่างไรย่อมต้องจัดการกับบุคคลที่ชั่วช้าเช่นท่านเทพมังกรเหินฟ้าหน้าบิดเบี้ยวปัญญาเสียงเปลืองพลันดังกระบี่ถูกชักออกมา ชายสองมือกุมกระชับไว้ นำเก่งวิเตากลับกล่าวว่าก่อนอื่นข้าพเจ้าคิดถามไทยร่องรอยคนผู้หนึ่งกับท่าน ผู้ใดหรือ กเลียนในหมู่เมฆตังหึงเอง ฮ่าฮ่าที่แท้เจ้าถามถึงเท่าบัดศพนั้นนำเก่งยุเต่าพลุ่งพล่านดานเดือดทันทีตังหึงเองเคยเป็นอาจารย์ถ่ายทอดพลังฝีมือแก่มันมิคาดกลับถูกยามประนามเช่นนี้จึงตวาดว่าตอบคำถามมา บนเส้นทางประพบเจ้าย่อมได้พบผ่านมันเองนำเก่งวิเต่าสถานใจอย่างรุนแรงหรือกระเรียนในหมู่เมฆตังหึงเองบุกมาโดยพลการ จึงพลาดพลั้งถึงแก่ชีวิตหากแม้นเป็นเช่นนั้นจริงการมาของตนเองก็สายเกินไปแล้วนำเก่งวิเต่ารถมายังเมืองซิมเอียงนอกจากคิดหาทางช่วยเหลือกระเรียนในหมู่เมฆตังหึงเองจัดการศิษย์ทรยศยังต้องการถามไถ่ชาติกำเนิดแท้จริงของนางพญาแดงรุ่นที่ห้าต่อตังหึงเองซึ่งเป็นสามี ประมุขนางพญาแดงรุ่นปัจจุบันพิสูจน์ว่านางคือจิวเซี่ยวเงียกหรือไม่หากตั้งหึงเองเสียชีวิตแล้วปมปริศนานี้ย่อมมีอาจคลี่คลายได้พอฉุกคิดเช่นนั้นตวาดถามว่าตังหึงเองรุดมายังสำนักสาขานี้แล้วหรือเทพมังกรเหินฟ้ามิตอบคำย้อนถามว่าเจ้ามีความสัมพันธ์ใดกับเท่าบัดซบแซ่ตังหึงหรือท่านมิต้องยุ่งเกี่ยว อย่างนั้นเราก็มิจำเป็นต้องตอบวาจาเจ้านำเก่งวิเต่าเค้นเสียงว่าหากแม้นผู้โสตังหึงเองประสบเพศภัยเราสาบานว่าต้องเค้นฆ่าทุกผู้คนในสำนักสาขานี้ให้สิ้นซากไม่ลงเหลือแม้แต่สัตว์เลี้ยงวาจาที่เปี่ยมอาถรรพ์การฆ่าฟันข่มขู่ทุกผู้คนในบริเวณจนขวัญสั่นวิญญาณสถานเทพมังกรเหินฟ้าถอยกายไปหนึ่งก้าวกล่าวเสียงสั่นสะท้านว่า เจ้ากระทำได้หรือความจริงจะพิสูจน์ฉันเอง บรรยากาศพลันเขม็งตึงเครียดถึงขีดสุด ในเสียงตวาดดังเผยเทพมังกรเหินฟ้ากรีดกระบี่สาดครอบคลุมใส่น้ำเก่งวิเต่า พอลงมือก็ใช้ท่าไม้ตายจากท่ากระบี่แสดงว่ามีพลังการฝึกปรือคู่ควรกับตำแหน่งหัวหน้าสาขาอย่างแท้จริง นำเก่งวิเต่าตวัดกระบี่ขึ้นแฝงลมปราณก้าวตลบแพ้ซ่านไปกับท่วงท่ากระบี่หันเหท่าจู่โจมฝ่ายตรงข้ามไปอีกทิศทางหนึ่งและแล้วกระบี่เหล็กกงสุลก็แหวกฝ่าอากาศเข้าใส่ เทพมังกรเหินฟ้าแตกตื่นจนขวัญสถานรั้งกระบี่ถอยกายไปแปดเสียปากกลับตวาดว่าบุก ปรากฏชายชราผู้หนึ่งถลันปราดมาพร้อมกับชายฉกรรจ์กลุ่มกระบี่สี่คนชายชรานั้นผลักฝ่ามือกระแทกใส่ประสานกับกระบี่สี่เล่มกลุ่มจู่โจมโดยพร้อมเพรียงกันเพลิงอำเหียดนำเก่งวิเต๋าลุกเหือโหมสุดระงับฝ่ามือซ้ายสะบัดฟาดใส่ชายชรานั้น กระบี่เล็กในมือขวาโหมกวาดไป มานแมนลงมือตอนหลังกลับรวดเร็วกว่า เสียงครางดังพร้อมกับเสียงแผ่ร้องโอดโอยชายชรานั้น ถูกพลังฝ่ามือกระแทกจนกลากโลหิตจากปากโซซัดโซเซถอยไปมือกระบี่ทั้งสี่ไม่ทันใช้ครบกระบวนท่าก็ล้มลงเสียชีวิตไปบริวารสำนักสาขารอบบริเวณล้วนอุทานดังระงมวงล้อมที่โอบกระนาบไว้ปั่นป่วนรวนเรนำเก่งวิเต่าสืบเท้าเสกกาย ฝ่ามือซ้ายสะบัดฟาดออกมาอย่างหนักหน่วงรุนแรงเสียงร้องโอยดังขึ้นชายชรานั้นปลิวและเลี้ยวไปกว่า2 วาล้มโครมลงฟุบแน่นิ่งกับพื้นดูท่ามีอาจมีชีวิตรอดแน่แล้ว เทพมังกรเหินฟ้ากูคำรามอย่างเกรี้ยวกราด โหพุ่งขึ้นสู่เบื้องบนกรีดกระบี่อย่างดุร้ายประกายกระบี่พุ่งวาบลงใส่ศีรษะนำเก่งวิเต่าซุ่มเสียงแหวกฟ้าอากาศดังบาดหูกระบวนท่าก็พิสดารชั่วร้ายถึงขีดสุด เพลงกระบี่เช่นนี้ในวงนักเลงน้อยคนนักที่ต้านทานได้นำเก่งวิเต่าสถานใจบุกหงายร่างท่อนบนไปด้านหลังตวัดกระบี่ขึ้นประทัดต้านรับเปลือง หลังกระบี่แตกซ่านกระจัดกระจายเทพมังกรเหินฟ้าพลิ้วลงสู่พื้น จากนั้นทะยานขึ้นไปอย่างปราดเปรียวกระบี่ยาวฟาดขวางปาดใส่ด้วยพลังที่แฝงมาอย่างรุนแรงที่แท้เทพมังกรเหินฟ้าสำนึกดีว่าฝ่ายตรงข้ามมีพลังฝีมือสูงล้ำพอลงมือก็ใช้วิชาตัวเบาที่ถนัดจัดเจนผสานกับสภาวะจู่โจมยามเมื่อพุ่งกระบี่ลงจากเบื้องบนอานุภาพย่อมเพิ่มพูนเป็นทวีคูณ นำเก่งวิเต่าตวัดกระบี่ไปปะทะอีกคราเทพมังกรเหินฟ้าก็จู่โจมเป็นคำรบสามและเห็นประกายกระบี่แฉลบแปลปราบตาระดมโหมใส่ดุจลมลุ่มฝนคลั่ง ในรัศมีหนึ่งวาล้วนตกอยู่ในเป้าจู่โจมทุกส่วนสัตว์ บริวารสำนักสาขาที่หลงเหลือเข้าใจว่าเป็นโอกาสฉกฉวยได้ฮือโหมตรงมา10 กว่าคน นำเก่งวิเต่าคิดลู่รับการต่อสู้อย่างว่องไว แทนที่จะเลี่ยงหลบท่ากระบี่ของเทพมังกรเหินฟ้ากลับสะอึกเข้าหาดังสายฟ้า ทุ่มเทใช้ท่าจักรวาลตลบกลับออกไป เสียงเปลืองปรางติงตังดังทียิน ประกายไฟแลบกระจัดกระจายกระบี่ในมือเทพมังกรเหินฟ้าหักเรียราดเป็น 5-6 ท่อน ร่างถูกคมกระบี่กรีดใส่ 3-4 แผลในเวลาเดียวกันพลังกระบี่เย็นเยียบอีกจำนวนมากมายสุดขนานับได้โหมมาจากทั่วสี่ทิศแปดทาง นำเก่งวิเต่ากรีดฝ่ามือซ้ายวงใช้วิชาลมปราณก้าวตลบพร้อมกับกรีดร่างมาด้านข้างข้างหูแว่วเสียงคมอาวุธปะทะกันดังทียิบฝ่ายตรงข้ามกลับหักล้างกระบี่กันเองนำเก่งวิเต่าหมุนคว้างและเลี้ยวรางถาถมเข้าไปในกลุ่มคนกระบี่เหล็กกงสุนกรีดแฉลบไปดุจมังกรขนอง เสียงแพ้ร้องดังซ้ำๆซ้อนๆปรากฏคน 7-8 คนล้มลงฟุบระเนระนาดกลิ่นคาวโลหิตเริ่มคลาคลุ้งชุนเฉียว ยามนั้นเงาร่างสีทองพุ่งฉวัดเฉวียนไปรอบบริเวณประกายกระบี่เหล็กสีดำพอกรีดผ่านเงาร่างผู้คนก็ล้มลง เสียงอุทานเสียงแผดร้องคลาระคนเป็นดนตรีอันวิปลาสคุ้มคลั่งประกายโลหิตเศษเลือดเนื้อกระซ่านเส้นเป็นภาพอันสยองขวัญชั่วพริบตาบริวารสำนักสาขาพักมังกรทองก็ล้มตายไปเกือบ20 คน ที่หลงเหลือในเลยกล้าอยู่เสืบต่อพากันกระจัดกระจายไปรอบข้างอย่างไม่คิดชีวิตนำเก่งวิเต่าขณะจะโถมกายไล่ลาด้านข้างปรากฏเงาร่างสายหนึ่งถาโถมมาดุจคลุ้มคลั่งจู่โจมมาทั้งดัชนีทั้งฝ่ามือ กลับเป็นเทพมังกรเหินฟ้าไม่คำนึงถึงอาการบาดเจ็บระเลียวมาหมายแลกชีวิตให้ตกตายตามกันนำเก่งวิเต่าเบี่ยงกายเล็กน้อย กระบี่เหล็กกงสุนกรีดปาดไปวุบในเสียงครางอันเจ็บปวดแขนซ้ายของเทพมังกรเหินฟ้าถูกฟันขาดเสมอไหลกระแทกกายนั่งลงกับพื้น นำเก่งวิเต่าเยินกระบี่เหล็กไปกล่าวเสียงเย็นชาว่าลุกขึ้นเทพมังกรเหินฟ้าตะเกียกตะกายลุกขึ้น กล่าวเสียงสั่นสะท้านว่าลงมือเถอะ ข้าท่านในบัดดลแน่นออกจากกรุณาต่อท่านไปแล้วแล้วคิดทำอย่างไร ก็เรียนในหมู่เมฆตังหึงเองที่แท้เป็นตายร้ายดีประการใดเทพมังกรเหินฟ้ากรอกดวงตาไปมาเริ่มแสดงเล่ห์เหลี่ยมลวดลายออกมากล่าวว่าท่านคล้ายดังสนใจ ในความปลอดภัยของเฒ่าแซ่ตังหึงอย่างยิ่งอย่าได้ใช้เล่ห์ลิ้นคารมไปเราหากบอกความจริงไปมิทราบมีข้อตอบแทนอย่างไรตอนนี้ท่านไม่อยู่ในฐานะต่อรองเงื่อนไขได้อย่างนั้นอภัยที่ไม่มีวาจาเรียนบอกนำเก่งวิเต๋ากล่าวว่าหากบอกความจริงเกี่ยวกับผู้อาวุโสตังหึงเองมาข้าพเจ้าจะให้ความสะดวกได้แก่ท่านไม่เช่นนั้นท่านแม้คิดใคร่ตายก็มิสมปรารถนาเรื่องสุดลำเค็ญคือความตายจะอย่างไรก็มีอาจหลีกเลี่ยงจากมรณะยายต้องตอบวาจาของเจ้านำเก่งยุเต่าคลั่งแค้นยิ่งนักกระบี่เล็กกงซุนกรีดไปเบาๆผิวเนื้อบริเวณทรวงอกเทพมังกรเหินฟ้าเป็นบาดแผลทางยาวจากนั้นตวัดกลับเล็กน้อยจนปากแผลแบอ้าโลหิตไหลทะลักจนปกเสื้อชุ่มโชกแดงฉานสร้างความเจ็บปวดให้กับเทพมังกรเหินฟ้าจนร่างสั่นระริกไม่หยุดยั้ง นำเก่งวิเต่ากล่าวเสียงเย็นเยียบว่าตอบวาจามา เทพมังกรเหินฟ้าสวนคำว่าหากคิดใครทราบความปลอดภัยร้ายดี ของเฒ่าแซ่ตังหึงเจ้ามีแต่ปลดปล่อยเราเป็นอิสระมิมีความง่ายดายฉะนั้น ผู้อาวุโสตังหึงเองเคยมีพระคุณช่วยชีวิตข้าพเจ้าหากแม้นท่านผู้เฒ่าประสบเพศภัยจริงข้าพเจ้าต้องบดขยี้ท่านให้แหลกลานเป็นผุยผงบอกกับเจ้าสภาพของเฒ่าแซ่ตังหึงตอนนี้เลวร้ายยิ่งกว่าเสียชีวิตอีกนำเก่งวิเต๋าสถานใจว่ามิทราบวาจามันเชื่อถือได้หรือไม่จึงถามย้ำว่าหมายความว่าผู้อาวุโสตังหึงเองยังมีชีวิตอยู่หรือวาจาเรากล่าวไปชัดเจนแล้วเฒ่าแซ่ตังหึงแม้ยังมีชีวิตอยู่แต่หากตกตายยังประเสริฐกว่ามากมายนักท่านผู้เฒ่าอยู่ที่ใดเทพมังกรเหินฟ้าแค่นหัวโรกล่าวว่าเจ้าข้าเราเสียเติงจะอย่างไรสภาพความเป็นอยู่ของเฒ่าแซ่ตังหึงก็คู่ควรกับการตายของเราแล้วนำเก่งยุเต่าเดือดดาลคลั่งแค้นสุดแสน สะบัดกระบี่เหล็กประกายโลหิตฉีดกระจาย แขนขวาของเทพมังกรเหินฟ้าถูกฟันขาดออกมาอีกข้างหนึ่ง จบบทที่ 76